ระยองเนี่ยเมื่อวานเลขาธิการพรรคชัยธวัชตุลาธนก็ปราศัยเดือดเอาเรื่องนะ ประมาณว่านี่ผู้มีอำนาจเสมือนหลอกให้เราเลือกตั้งพอเป็นพิธี
ค่ะ
ได้พิธาแต่กลายเป็นว่าเลือกตั้งเป็นพิธีเราต้องการระบบการเมืองแบบไหน
เลือกตามที่ประชาชนเลือกหรืออนุญาตให้เลือกตั้งทุก4 ปีพอเป็นพิธีพอเลือกเสร็จก็ให้ผู้มีอำนาจไม่กี่คนมาตัดสินว่าใครควรจะได้เป็นนายกไม่อนุญาตให้พรรคนี้เป็นรัฐบาล แล้วก็พูดไปถึงบางพรรคบอกอ้างว่าตั้งรัฐบาลพิเศษการเมืองกลับกลอกวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างแล้วก็ปลุกคนระยองนะคะคุณชัยธวัชบอกต้องแสดงออกต้องการการเมืองที่เห็นหัวกูไม่มีอะไรมาหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงได้
ขณะเดียวกันคุณวิโรจน์นอกจากประเด็นที่ไปล้อ ข้อความที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเคยพูดเอาไว้เนี่ยนะไว้
ปิดสวิตช์3ป.ปิดสวิตช์สวเนี่ยค่ะ
เจ้าตัวยังปราศัยดุเดือด จำได้ใช่ไหมที่วิโรจน์เคยมาบอกกับเรา จุดธูปบอกป้า ป้าสอนเอาไว้นะ เจอคนหน้าด้านเราต้องหน้าด้านอยู่กับมันไม่คิดจริงๆจุดธูปบอกเจอหน้าด้านจริงๆแล้ว อะไร บอกว่าสลายขั้ว สลายขั้วแปลว่ามันต้องมั่วไปหมด แต่นี่พรรคหนึ่งไปอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งมาเรียกสลายขั้วได้ยังไงฟังดูนิดนึงปิดท้ายฮะ
อีกแล้ว เหลือพรรคเดียวที่กล้าประกาศว่าไม่เอาลุงคือพรรคก้าวไกลพรรคเดียว พรรคอื่นไปซุกจักรแลลุงหมดแล้ว ผมยืนยันนะครับว่าที่ผมพูดอยู่ขณะนี้ เป็นการให้คำมั่นกับพี่น้องประชาชน ไม่ได้เป็นภาพการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเท่านั้น ไม่ต้องขึ้นตัวอักษรว่า ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้น ไอ้นี่เนี่ยคือผมเนี่ยต้องจุดธูปไปไหว้พ่อผมนะบอกว่าอะไรฮะ ป้า ตอนนี้ผมเจอคนหน้าด้านจริงๆแล้ว พ่อผมก็บอกว่า ต้องหน้าด้านกว่าเท่านั้นพี่โรจน์ผมก็บอกว่าไอ้ที่ด้านอยู่นี้เนี่ยมันก็ด้านสุดๆแล้วนะ รัฐบาลจะมีพิเศษอะไรครับที่เราบอกเรากินก๋วยเตี๋ยวชามพิเศษมันต้องมีเครื่องแปลกๆใหม่ๆถึงเรียกว่าพิเศษถูกไหมแต่เราดูไอ้เครื่องรัฐบาล315สิหน้าตามันเหมือนเดิมเปรียบเลย แต่มีพรรคการเมืองหนึ่งแค่ย้ายขั้วไปอยู่กับพวกมันเท่านั้นเองแล้วอย่างนี้เรียกสลายขั้วอะไร สลายขั้วมันต้องกระจายกันมั่วใช่ไหมไอ้นี่คือเห็นพวกมันก็ยังรวมกันอยู่หนาแน่นมีแต่มึงคนเดียวที่ไปอย่างนี้เรียกสลายขั้วอะไร สลายตรงไหนมึงย้ายไปอยู่กับเขาชัดๆมึงไปเป็นสารผูกให้เผด็จการสิงสู่นี่ผมก็เปรียบเทียบยังไม่ได้ว่าใครนะครับ ก็หวังว่าเขาจะคิดได้สำนึกผิดได้ วันนี้ใครกาก้าวไกลเนี่ยเจอชาวบ้านคนไหนถาม เลือกตั้งคราวที่แล้ว มึงกาพรรคไหนวะถ้าใครกาก้าวไกลบอกนะฮะก้าวไกล แม่ดูพูดอย่างมั่นใจใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไปกาอีกพรรคหนึ่งจะเจอเพื่อนล้อใช่ไหม ไปกาได้ยังไง ดังนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีโอกาสกาใหม่
นี่คือการเลือกตั้งซ่อมเวทีปราศัยไฟลุกแล้วเห็นไหมต้องไร
ช่วยเป็นกระบอกเสียงของคนไทยทั้งประเทศที
ค่ะ
มันน่าสนใจว่าเพื่อไทยจะส่งไหม พลังประชารัฐจะส่งไหม
ค่ะ
ประชาธิปัตย์เนี่ยส่งแน่
ใช่
ท่านผู้ชม น่าติดตามจริงๆ